เป็นครั้งแรกกับคุณแม่คนสวย ไอซ์ อภิษฎา ขอบินลัดฟ้าไกลจากอิตาลีมาอัปเดตชีวิตกับพิธีกรตัวแม่ เจนนิเฟอร์คิม ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม เลือกความสุขในโลกความเป็นจริง เปิดที่มาของจุดเริ่มต้นความรักชีวิตคู่ อยากเป็นชะนีน้อยให้สามีบงการ หลังจากที่สาว ไอซ์ อภิษฎา ได้อดทนฝ่ามรสุมข่าวดราม่าเรื่องสามี ก็จอดดราม่าหนัก จนถึงตั้งท้องก็โดนดราม่าหนักไม่แพ้กัน จนทำให้เจนนิเฟอร์คิมขอยิงคำถามตรงถึงประเด็นนี้ที่หลายคนอยากรู้ ว่าที่ผ่านมาจอดดราม่าหนักขนาดนั้น ผ่านมาได้ยังไง ไอซ์ อภิษฎา ช่วงนั้นเราต้องใช้คำว่าปล่อยวางจริงๆ เพราะพลังงานลบในตัวเยอะมากๆ และกลัวกระแสอารมณ์แบบนั้นส่งผลถึงลูกในท้องด้วยเราก็เลยปล่อยผ่านและคิดแค่ว่าคงจะมีแค่เรา และครอบครัวที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทุกวันนี้จริงๆก็ยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจ แต่อีกมุมก็เข้าใจพวกเขานะ เพราะเราเองก็ไม่ได้ออกมาอธิบายอะไร เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามว่าแฟนไม่มาหรอคะ แฟนคือใคร มันต้องมีคนอื่นแน่เลยตามที่เป็นข่าวแหละเพราะไม่งั้นก็ต้องเปิดตัวแล้ว คือจะบอกว่าในการที่เราใช้ชีวิตในไทยที่ภูเก็ตเวลาเราไปไหนก็ใช้ชีวิตปกติ ไปนู้นไปนี่ด้วยกันไม่ได้ปิดอะไร ก็มีบ้างที่แอบเห็นคนถ่ายรูปเราแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะ ไอซ์เป็นคนไม่ชอบโพสต์รูปแฟนโดยพื้นฐานตัวเองอยู่แล้ว ครอบครัวสำคัญที่สุด และเราก็ต้องให้เกียรติเขาเรารักกันในโลกของความเป็นจริง ไม่ได้รักกันในโลกของโซเชียล เราแค่ไม่ได้เปิดเผยในความเป็นจริงเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดี เราขอเลือกความสุขในโลกของความเป็นจริง ส่วนเรื่องแฮปปี้กับการให้สามีบงการ คือเมื่อก่อนเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราอยากได้คนแบบไหนมาเป็นสามี แต่เรารู้ว่าเราชอบคนแบบไหน ไอซ์อยากแต่งงานกับคนที่ไอซ์รู้สึกเกรงใจ และไม่อยากวีนใส่เขา เจนนิเฟอร์คิม ผู้ชายทรงไหนที่คิดว่าเราจะไม่วีนเขาไอซ์ อภิษฎา มันเป็น inner นะที่ไม่ใช่จะมาตวาดใส่ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะตวาดกลับ แต่คืออันนี้มีความรู้สึกว่าเราทำแบบนี้กับคนนี้ไม่ได้ หรือทำแบบนี้กับคนนี้ได้ และมันจะมีความเป็นผู้นำจริงๆ เรามีความเป็นผู้นำจัด เพราะเราเติบโตมาด้วยการสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวเอง แต่พอถึงวันหนึ่งเราก็ถามตัวเองนะว่าถ้าเรายังอยากเป็นแม่ทัพเป็นผู้นำแบบนี้ไปตลอดชีวิตไหม เพราะเราจัดแจงชีวิตตัวเองเลย เผลอไปจัดการชีวิตคนอื่นไปบงการชีวิตคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เจอผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็บงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาบงการชีวิตคนในออฟฟิศมาเยอะ เขาก็สายบง แต่พอถึงเวลาถ้าเราต้องให้เลือกคนมาบงการชีวิตเรา เราจะเลือกคนคนนี้ วันหนึ่งอยากอยู่บ้านเป็นชะนีตัวน้อยๆบงการชีวิตหนูเลยค่ะ แต่บางคนเราอยากให้เขาบงแต่เขาบงไม่ได้ เรารู้สึกเราชอบตัวเองเวอร์ชั่นนี้เวลาอยู่กับเขา บงการฉันหน่อย